อื้อหือ <laughs> อะไรเพลาลอยเพียบเครื่องมือ วันนี้ก็เก็บ จาก โรงกลึงฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้น เตี่ยให้คนเช่าแล้ว เราก็มาเก็บเอามาไว้ข้างๆนี้ เพราะว่าเราต่อหลังคาละ ทำหลังคาแล้วก็ เก็บเอาไว้ อ่าก็จะมีพวกเพลานะครับ <laughs> อะไร ก็ขนออกมาเกือบหมดแล้ว ยังไม่หมดนะครับ เพลาเดิม เพลาลอยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้ดีนะครับ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยทำงาน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกอะไรเอาไว้ คอยซ่อมบำรุง หลายๆอย่าง สำหรับเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็กั้น ทำประตูกั้นรั้วสองข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอย แล้วก็เป็นพื้นที่ไว้สำหรับจัดเก็บเพลาลอยด้วยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ ตอนนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แค่เก็บย้ายฝั่งมาก่อนนะครับ โอ้เยอะแยะมากมาย <laughs> เพลาเดิมเพลาลอยก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ อะไร เพลาลอยก็มีหลายอย่าง ค่อยๆเคลียร์โอ้โห นี่ขนาดว่าปีกว่าๆยังมี เยอะขนาดนี้ มีหน้าเราก็ทำอู่กันเป็นสิบสิบปีของถึงเต็มไปหมดนู่นยังอยู่ตรงนู้นอีกเยอะแยะมากมายอยู่บนรถด้วย อยู่ข้างๆรถด้วยเต็มไปหมด <laughs>